สวัสดีจ้า คลิปนี้คุณแม่ก็ทำการสั่งขนมที่เซเว่นเป็นขนมเกี่ยวกับฮาโลวีนมาให้นางหน่อยนะคะ ก็ได้อมยิ้มมา 3 อันเนาะ นางก็เริ่มแกะจากอันแรกสีแดง ไหนลองดูซิ มันจะบีบออกมาแล้วมันจะเป็นยังไง อ๋อ เป็นเยลลี่ นางชิม นางชอบนะคะ หวาน เป็นคล้ายๆรสสตรอเบอรี่นะคะนะ หวานๆเลย อันนี้นางก็ปลื้มไปแล้ว 1 อัน บีบกินชิมอีกว่านางชอบสตรอเบอรี่มากนะคะนะ อันต่อไปสีฟ้า เป็นรสอะไรนะ มันก็จะมีพลาสติกนะคะ ห่อไว้อยู่นะคะ แกะออก เปิดฝา บีบ หู รสองุ่น นางก็ชอบเหมือนเคย อร่อย นางบอกอร่อยมาก อันสุดท้ายสีส้ม ตัวนี้ ไหนลองดูซิ แกะดูซิ บีบออกมา เป็นสีส้มแบบนี้เลย ชิมปุ๊บ เงา นางบอกมันเปรี้ยวเลมอน นางบอกว่ามันเปรี้ยวไม่อร่อย ชิ้นต่อไป ช็อกโกแลตผีสิง เขาทำดีเนาะ ขนมสมัยนี้ทำดีมากเลยนะคะ เหมือนมาก นางก็แกะ ไม่ต้องถามถึงเลย ช็อกโกแลตของโปรดของนางอยู่แล้ว จะเป็นอะไรก็เป็นของโปรดอยู่แล้ว ชิม อุ้ย แยกหัวได้ด้วย นางก็ชิมของนางไป ก็พูดไป อู้ มันหวาน มันอร่อยดีเนาะ หมูเนาะ โอ้ มีหัวด้วย อันสุดท้าย ถ่ายไม่ทัน มันกระจายไปแล้ว มันคือเยลลี่ฮาโลวีน นางก็ปิ๊บปิ๊บปิ๊บให้ดู นางก็ชิม ถามนางว่าเป็นไงรสชาติ เหมือนโคคาโคล่า นางบอก อันนี้คือชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะ ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe ให้น้องนาวาด้วยนะครับ